มาดูคู่เอกครับมาเรียบร้อยครับแนะนำตัวทางบ้านหน่อยเฉียบขาด
สวัสดีครับผมเฉียบขาด ป.สว่างครับ
วันนี้เจอกับพระเอกเอ็มวีรอบนะรอบที่แล้วนี่แพ้เขาที่ไหนที่นี่ที่ไหน
เจอกับ ที่นี่ครับ
วันนั้นปล่อยๆมาชกกันเหรอ
ครับผม
เราวันนั้นเรามาแทนใช่ไหม
ครับก็มีรายการอยู่อาทิตย์หน้าครับเขาก็เลย
เราเลยมาแทน
ล่นมาครับผม
เลยไม่ได้ร่างกายไม่ 100% วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับครับ วันนี้พิกัดก็127ครับ
127 127นี่เวทถนัดของเราเลยนะ
ครับผม ครับผมครับ
ล่าสุดชกไว้เท่าไหร่
ล่าสุดก็ชกไว้อยู่นี่แหละครับ
127อ่ะ
127ครับชนะเพชรนิรันดร์ครับ
เป็นไงจะชนะ แล้วก็อีกไฟชนะใคร
ชนะอีสานเหนือครับผม
วันนี้มาพอดีเลยน้ำหนักนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
เพชรนาคาครับค่ายเพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม
จังหวัด ซ้อมได้กี่วันรอบนี้
ซ้อมได้3 อาทิตย์ครับ 21วันครับ
3 อาทิตย์ของเราเนี่ยตายเตะก้าต่อยหมัด
ครับผม
เข่า
ครับ
ครบเครื่องนะที่ไอ้ไคโตเขามีอะไรบ้างอะ
ไอโตก็เดินบู๊ครับเดินออกอาวุธเรื่อยครับ
คล้ายๆกับเรานะแต่เราน่าจะสูงลอยๆกว่าไหม
ครับผม ก็สูสีกันครับ
สูสีเราสูงเท่าไหร่อะ
ครับผม 168ครับผม
ปล่อยๆเท่าไหร่
ไปปล่อยก็50 เอ้ย63กว่าครับ
63เลยเหรอถือว่าน้ำหนักปล่อยๆได้ดีกว่านะวันนี้วางแผนไงเจอคู่ปรับเก่าเนี่ยวันนี้ต้องล้างสางแค้นกันหน่อย
ก็ ครับผมก็มีบู๊มีบุญครับก็ เดินได้ก็ถอยครับผม
ทุกรูปแบบ วันนี้คิดว่าจะได้น่าจะได้อัดฉีดไหมบรรยาดา
ครับผม ครับ คิดว่าเป็นรองครับยังไงก็ครับผมก็เคยแพ้มาครับ
เป็นรองเหรอ อ๋อก็เลยวันนี้
วันนี้ขอแค่ไม่แตก
ไม่แตกพอ
ครับผม
ถ้าแตกเนี่ยมันชกยากนะ
ครับผมไฟที่แล้วก็แพ้ครับแพ้เพราะว่าแตก2แพ้ครับไฟนี้
อ่ะ พอแตกปุ๊บราคาไปเลย
ครับผมไฟนี้ผมก็กันศอกมากันศอกครับผม
วันนี้เอาใหม่ วันนี้มั่นใจ 100%ไหม
ครับมั่นใจครับผม
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อ่ะฝากคน
ก็
ทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ช่วยเชียร์ผมด้วยครับเจ็บขาดเต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับผม
โอเคของมาน้องชายโชคดีครับ
ครับผม
เอาละครับมาดูคู่เอกนำรายการนี่ต้องบอกว่าบินมาจากญี่ปุ่นเลยครับเขามาถึงเรียบร้อยแล้วอ่ะแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ
พูดดังๆไคโตะ
สวัสดีครับ ไคโตะครับ
Say for the Japanese สวัสดีตอนเช้า
おはようございます
แปลว่าสวัสดีตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าบ่ายๆอ่ะ ถ้าบ่ายๆก็สยโยนะ
ใช่
อ่ะวันนี้เจอกับเฉียบขาดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
รอบที่แล้วเราชนะเข้ามาใช่ไหม
ชนะครับ
ที่นี่ไหม
ที่นี่ครับ
วันนั้นร้อยต่อปล่อยๆชกกัน
ร้อยใช่ครับ 130
วันนี้ 127เรามาว่าเช้าเป็นไงมั่ง
อ่า
ขาดไปนิดนึง
ครับ
มา 126.7 ซ้อมมากี่วันซ้อมมากี่วันรอบนี้
จุดใจครับ สมาธิครับ
สามารถซ้อมที่ญี่ปุ่นหรือว่าซ้อมที่เมืองไทย
ซ้อมที่ไทยครับ
อาจารย์สุรัตน์
ใช่ครับที่
ก็มี
เดรัส
เดชรัตน์ก็มีพี่คิงดูแลไอ้หลวงดูแล
ใช่
แล้วปล้ำกับใครคอมตักเหรอ
ใช่ครับพี่กรมตึก
มีผมคอมตักมีเพชรวันชัยมีใครอีกหลายคนนะ
ใช่ครับ
ร่างกายเป็นไงบ้างวันนี้
อ่า
ปึ๊กไหม
ดีครับ
100% ไหมดี
100% ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
170ครับ
น้ำหนักแบบไม่ต้องคุมเลยเท่าไหร่
62ครับ
น้ำหนัก 62 เราเป็นมวยสไตล์ไง
ใช่ มวยเข่าก็มวยหมัดครับ
ได้หมด
ครับ
แต่หลักๆคือมัน
ครับ
เฉียบขาดก็มีนะเฉียบขาดก็มี
ใช่
เฉียบขาดก็มีมัน
หมัดครับ
ก็มีเข่า
หมัด
ใครสูงกว่าเฉียบขาดสูงกว่าไหม
น่าจะเท่ากันครับ
เราสูงเท่าไหร่เราสูงเท่าไหร่
ผม170
ล่าสุดชกไว้ที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
กี่ยก3 ยกเหรอ
5 ยก
5 ยกชกกับใครชกกับชาติเดียวกัน
จบไก่ป่าครับ
อ๋อเป็นไง
เพคะแนน
แพ้ไก่ปลา
ใช่
แล้วก็ก่อนนั้นมาชกที่นี่
ครับ
ชนะคนนี้ไปใช่ไหมชนะเฉียบขาด
ครับ
แล้วก็อีกครั้งนะครั้งนู้นละครั้งล่าสุดเนี่ยชกกับใครไว้
ล่าสุด
นู่นละครั้งที่3เป็นไงผลงาน3 ครั้งชนะกี่ไฟต์
เพไก่ป่าชนะ เจ็บกับ เพคงพลังครับ
อ๋อก็คือชนะ2แพ้1วันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
100% ร่างกายปึ๊ก
ครับ มั่นใจครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย say hello เจไปนี้กับ say hello วรไทยพี่เบอร์เอา
วันนี้สู้เต็มที่ครับ
เชียบ
ครับ
ไคโตะ
ไคโต
อ่ะพูดญี่ปุ่นได้พูดญี่ปุ่น
今日は絶対勝ちます。応援よろしくお願いします。
โอเค โอเคครับ